สิ่งที่ร้ายแรงยิ่งกว่าคลิปนายกรัฐมนตรีหลุดเนี่ยนะ มันคืออะไร อันนี้คนไทยต้องตระหนักนะ ผมมองว่าคลิปนายกรัฐมนตรีที่สนทนากับฮุนเซนนะที่หลุดออกมานั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องการพูดคุยด้วยเจตนาดี คือหมายความว่าไม่อยากให้มีการรบนะ ส่วนวิธีการพูดนะฮะต่างๆนั้นเป็นเรื่องกลยุทธ์หรือเทคนิค ถ้าเราฟังโดยรวมจริงๆแล้วเจตนาคือไม่อยากให้มีการรบราฆ่าฟันกันนะครับ ไอ้ที่ไปบอกว่าลุงจะเอาอะไรเดี๋ยวจัดการให้ มันก็เป็นไปไม่ได้ เป็นเรื่องการพูดที่มันในทางปฏิบัติมันเป็นไปไม่ได้ ผมไม่ได้กังวลอะไรเลยนะครับ ผมมองว่าเป็นเรื่องเจตนาดีของนายกรัฐมนตรีที่อยากให้เห็นการเจรจาโดยสันติภาพ แต่ท่านรู้ไหมฮะ สิ่งที่ร้ายแรงยิ่งกว่าคลิปหลุดนี่นะ คืออะไรนะครับ หนึ่ง พวกเรียกรัฐประหาร อันนี้ร้ายแรงยิ่งกว่าคลิปนายกนะ เพราะคลิปนายกเป็นเรื่องการเจรจาเรื่องการพูดคุยระหว่างคนที่ซื่อกับคนไม่ซื่อนะ หรือบางคนเรียกว่าคนดีกับคนไม่ดีอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่คนที่เรียกรัฐประหาร อันนี้ร้ายแรงยิ่งกว่า ประเทศไทยถอยหลังมาถึงขนาดนี้ บ้านเมืองลำบากขนาดนี้เพราะการรัฐประหาร แต่ยังมีพวกรัฐประหาร อย่างนายเจต ปุณณวณิก บอกว่าเราจะต้องจัดการปกครองตามรูปแบบของพวกเรา หรือบอกว่านั่นคือการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข อันนี้ร้ายแรงกว่าครับ แต่สังคมเรากลับไม่ค่อยให้ความสนใจ ก็เป็นเรื่องแปลกนะ สื่อมวลชนไม่ให้ความสนใจในการที่จะดำเนินการกับบุคคลเหล่านี้ให้มันเด็ดขาด ประการที่สองที่ร้ายแรงยิ่งกว่าคลิปนะ ก็คืออะไรไหม เรื่อง สว ฮั้ว อันนี้ผมว่าร้ายแรงยิ่งกว่าและเป็นรูปธรรมด้วย เรื่อง สว ฮั้ว เมื่อใดมันฮั้วติดฮั้วได้และยังเป็น สว ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็น สว ที่มาจากการฮั้ว ประเทศนี้ลำบากนะครับ องค์กรอิสระต่างๆ ขึ้นอยู่กับ สว ให้ความเห็นชอบ อันนี้เป็นรูปธรรม วันนี้มีข่าวมาอีกนะ กลุ่ม สว มีไลน์หลุด ใช่ไหม ที่บอกเป็นคำสั่งจากข้างบนอะไรเนี่ย โอ้โห ผมมองว่านี่แหละ นี่แหละคือร้ายยิ่งกว่าคลิปนายกนะ จะปล่อยให้ สว ฮั้วลอยนวลไม่ได้ ถ้ารัฐบาลอ่อนแอ กลไกของ สว มันจะเข้มแข็ง ยิ่งมาอ้างแบบนี้ท่านคิดดูก็แล้วกัน ผมถามว่าอะไรที่มันร้ายแรงยิ่งกว่า อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ชัดและร้ายแรงยิ่งกว่าคลิปนายกคืออะไรไหม เรื่องที่ดินเขากระโดง ที่ดินเขากระโดงครอบครองจริง เอาไปจริง เป็นที่ป่าอุทยานจริง ประกอบกิจการจริง ที่หลวงเสียดินแดนไปจริง ไม่เสียดินแดนหรอก เสียที่ดินไปจริง เรื่องเขากระโดงร้ายแรงยิ่งกว่าคลิปนายก เพราะมันเกิดขึ้นจริง และมันก็เป็นไปได้แล้ว และก็พยายามที่จะแก้ แล้วก็ใช้ที่ดินของหลวง อันนี้คือเรื่องที่ร้ายแรงกว่าคลิปนายกครับ ออกมาพูดวันนี้อยากจะเตือนสติว่า มันต้องพิจารณาความเป็นไปได้ หรือความเป็นจริงด้วย คลิปนายกรัฐมนตรีผมก็พยายามฟังนะ ฟังแบบเป็นกลาง ไม่ได้ฟังแบบเข้าข้าง และพูดวันนี้ก็ไม่ได้มาแก้ต่างแทน คือเป็นเรื่องเจตนาดี ในการที่จะพูดคุยเพื่อให้เกิดสันติไมตรี เพื่อให้การเจรจาต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยมันสมบูรณ์แบบได้ตามวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์สุดท้ายหมายความว่าเราเจรจากันได้ก็ไม่ต้องรบราฆ่าฟันกัน เพราะการรบราฆ่าฟันนะ การสงครามมีแต่สูญเสียนะครับ และคนที่รับความลำบากมากที่สุดก็คือหนึ่ง ประชาชนที่อยู่แนวชายแดน สอง คือทหารที่ไปรบ ประชาชนทั้งประเทศได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจ อันนี้คือความร้ายแรง ถูกไหมฮะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ ไอ้เรื่องที่เอามาพูดกันเป็นวาทกรรมหรอก ก็เป็นข้อเท็จจริงในคลิปนั่นแหละ แต่เราเจาะคำอย่างเช่นว่า โอ้ย มันเป็นการขายชาติ ชาติมันขายไม่ได้ แล้วไม่มีใครขายหรอก มันขายไม่ได้ ไม่ใช่ที่ดินของเราที่จะไปโอนโฉนดที่สำนักงานที่ดินว่าผมขายที่ดินแปลงนี้แล้วนะ จดทะเบียนโอนจ่ายค่าธรรมเนียมแล้วโอน มันไม่ใช่ มันเป็นไปไม่ได้ เราต้องตระหนัก ต้องมีสติครับ นะ ถึงบอกว่าอย่าสร้าง เราอย่าไปพยายามฟังอะไรเยอะแยะ บางทีมันความแตกแยกนะ เห็นไหม พอมีปัญหาอย่างนี้ปั๊บ นายกรัฐมนตรีก็ออกมารับผิดชอบนะ โดยการขอโทษ มีการพูดคุยกับแม่ทัพภาค 2 เอาขอโทษกันด้วยนะ และขอโทษต่อประชาชนด้วย อันนี้คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรีทำ ผมก็ว่ามันก็ถูกแล้ว แต่จะถึงขั้นบอกว่า โอ้ มันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ต่อ ต้องไล่นายกนะ ผมว่ามันบางทีมันก็ต้องคำนึงถึงชาติบ้านเมืองเหมือนกันนะ ว่าประเทศไทยวันนี้รอการแก้ไขอะไรอยู่นะ อย่างที่ผมคุยเมื่อวานน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาเศรษฐกิจ ยาเสพติดนะ ปากท้องพี่น้องประชาชนต่างๆ นานา แม้กระทั่งแนวชายแดนยังต้องรอการแก้ปัญหา ถ้าเกิดรัฐบาลมันง่อนแง่น มันขาดเสถียรภาพนะ งบประมาณก็ยังไม่ผ่านนะ เกิดมีปัญหางบประมาณก็ลำบาก แล้วเราจะอยู่กันยังไง ต้องคิดให้หนักนะครับ ต้องคิดให้หนักจริงๆ นะครับ อย่างน้อยๆ นะครับ ต้องประคับประคองนะ ผมเชื่อว่าบทบาทจากนี้ของนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ชินวัตรจะเปลี่ยนไป นะครับ ประเภทคนซื่อคุยกับคนไม่ซื่อคงไม่มีอีกแล้ว และรู้แล้ว รู้ไส้รู้พุงแล้ว รู้ความจริงใจ รู้ความเป็นมิตรไมตรีจริงหรือไม่ รู้ถึงการเอาผลประโยชน์ในการเมืองของตัวเองทำลายคนอื่น เขาก็รู้หมดแล้ว ถูกไหมฮะ อันนี้บางทีการขอโทษบางอย่างก็ต้องให้อภัยกัน แล้วก็ดูต่อไปนะครับ ดูกันต่อไป ถ้ามันไม่ไหวค่อยว่ากัน ส่วนถ้อยคำก็วิพากษ์วิจารณ์กันได้ เหมาะสมไม่เหมาะสม แต่ว่านายกรัฐมนตรีก็ออกมาขอโทษต่อประชาชนนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมก็ว่าทำถูกแล้วนะ แต่วันนี้อยากจะมาย้ำว่าสิ่งที่ร้ายแรงกว่าคลิปนายกรัฐมนตรีมันคืออะไร ก็คือสามเรื่องที่ผมพูดนั่นแหละครับ พวกเรียกรัฐประหาร พวกคิดจะปกครองตนเองนะ ระบอบของตนเอง สว ฮั้วนี่อันตรายมากนะครับ สว ฮั้วกำกับองค์กรอิสระทั้งหมด ถ้ามีบทบาทมันจะขนาดไหน เขากระโดง อันนี้ของจริงเสียจริงนะครับ ไปทำหน้าที่ตรงนี้ อันนี้คือสิ่งที่ร้ายแรงยิ่งกว่าคลิปครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องเข้าใจนะครับ เรื่องความรู้สึกของประชาชนในระดับหนึ่ง แต่ว่าพอเราคิดได้ เราเห็นโน่นเห็นนี่ คนไทยเรารู้จักคำว่าให้อภัยนะครับ และสำคัญก็คือต้องไม่ก่อให้เกิดความวุ่นวาย ยิ่งวุ่นวายเท่าไหร่ คนจะบุกทำเนียบ โอ้ย คุณก็ไปบุกดิครับ ผมถามจริง ไม่มีคนไปหรอก เอาละ อาจจะมีอารมณ์ชั่ววูบชั่วครั้งชั่วคราว แต่พอมีสติมานั่งฟังพิจารณาโดยรอบคอบ ฟังโดยองค์รวม หรือว่าฟังโดยเจตนาแล้วมันคืออะไรกันแน่ คนไทยเข้าใจครับ วันนี้ก็เริ่มเข้าใจกันเยอะขึ้นมากขึ้นแล้วนะ ผมขออนุญาตเติมตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งในประเทศนะ อยากให้เศรษฐกิจดี สังคมดี การเมืองดีนะครับ ยาเสพติดหมดบ้านหมดเมืองไป อะไรที่ไม่ดี อันนี้ก็ต้องปรับปรุงแก้ไข รัฐมนตรีคนไหนที่ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวนะฮะ อยู่แต่ในหีบ อันนี้รัฐบาลก็ต้องปรับครับ รัฐมนตรีจากนี้ไปจะเอาประเภททดลองงานมาก็ไม่ได้ อันเนี้ยผมเชื่อว่านายกรัฐมนตรีจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะ บทเรียนเนี่ยมันก็สำคัญละครับนะ และอาจจะเป็นเรื่องโอกาสที่ดีกับการตัดสินใจ จากเดิมที่เคยเกรงใจที่เคยบอกนะ วันนี้หยุดคำว่าเกรงใจนะครับ แล้วทำหน้าที่ตามรูปแบบอย่างเต็มระบบ ครับ วันนี้เลยฝากนะครับ บอกกันว่าอะไรที่มันร้ายแรงยิ่งกว่าคลิปครับ จำนง ชัยมงคลไปแล้วครับ สวัสดีครับ